In audio. In audio. In audio. In audio.
เพื่อนๆครับ หลายๆ ครั้งที่ผมพาไปลุยไปตามอู่แต่งอู่แข่งแต่จริงๆแล้ว ผมชอบพาไปหาคนประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าคนที่มี passion หรือภาษาบ้านเราเรียกว่าคนบ้า วันนี้ผมมาพบกับพี่ชายคนหนึ่งรู้จักกันมาสักไม่กี่ปี เดี๋ยวมาเล่าอดีตกันฟังว่าคนนี้แค่ไหนนะครับกับพี่เอ็กซ์
<laughs> ไม่กี่ปี
Ducati สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บี
คือต้องขออนุญาตเรียกติดปากเพราะว่าเรารู้จักกันตั้งตอนที่คนเป็นตำนานแล้วกัน
ครับ
พี่เอ็กซ์อยู่วงการรถมากี่ปีแล้ว
โห
โอ้
20 ปีเกินครับ
ผมเคยเห็นตั้งแต่พี่แข่ง สมัยนู้นนู้นนู้นแข่งด้วย
อ่าสมัยนั้น
Ducati ตระกูล9
ใช่ครับก็คือโมเดลพวก916
ซึ่งไอ้โมเดลพวกนี้คือเป็นโมเดลที่ต้องรูปหล่อด้วยถึงจะขี่ได้
ใช่ครับเพราะว่า
เพราะถังทุเรศ
ถังน้ำมันมันไม่เหมือนรถสมัยใหม่ถังน้ำมันมัน90องศาเพราะฉะนั้นคนที่ขี่มันจะต้อง
นะครับดูกาตี้จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็หักคือ
slim หน่อย
เมื่อก่อนผมขี่99ผมบอกเลยว่าขี่กลับมาทีคือ ร่างกายมันจะพังจะแตกซ่านเพราะอะไรต้องเกร็งท้องตลอด
อ่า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  อ่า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 
เพราะมันขามันค่อม คือ
ตอนนี้ผมก็ขี่ไม่ได้แล้วพี่บีโมเดลพวกนี้ก็ดูดิผมกับพี่ก็พอกันละ
คุณดีคุณมาตรฐาน
ตอนนี้เราเป็นนักเพาะกาย
เล่าเรื่องราวก่อนคือจริงๆแล้วบางคนอาจจะงงว่าอยู่ในอันนี้อยู่ในสวนเลยนะเนี่ยหรือบ้าน
ใช่ครับข้างหลังเป็นสวน
แถวแถว สาย1สาย2สาย 3เนี่ยอยู่ละแวกนี้ผมบอกนิดนึงคือบ้านเนี้ยเป็นที่เก็บขุมทรัพย์
ครับอ่าอ่าอ่า
แล้วพี่เอ็กซ์เป็นคนที่บ้าเป็นเรื่องๆจริงไหม
ไม่ขนาดนั้น ใช่ครับผมเอาอะไรมันต้องเอาให้ได้เอาให้จบ
ตอนนี้บ้านนี่อยู่
ตอนนี้กำลังจะ final ละ
<laughs> สะอึกสะอึกนะครับ
เพราะว่าเริ่มไปบ้าบ้านริมแม่น้ำแล้ว
JZA 80 ตัวนี้
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าทำลื้อกับทุกชิ้น
มีแค่สีดีกว่าที่ผมไม่ได้ทำเองนอกนั้นผมทำเองหมดเลยเครื่อง
เครื่อง
เกียร์คลัตช์ข้อเหวี่ยงเฟืองท้าย ระบบเบรก โช้คอัพ ทำเองแบบเต็มรูปแบบ
หรือ
หรือแล้วก็ทำเองทดสอบเองแล้วก็ หาจนเจอว่าเราชอบ feeling ไหนอย่างล่าสุดในโช้คอัพ
ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็น UK spec หรือว่าเป็น Japan spec
ตัวนี้เป็นตัวต่ำเลยครับเป็นออโต้ไม่เทอร์โบ
ตัวแรกเลย
ตัวแรกตัวต่ำ
ตัวเขาเรียกตัวเครื่องถูก
ตัวต่ำสุดถ้าเข้าใจง่ายๆคือตัวต่ำสุดแล้วก็
ตัวเครื่อง แต่จริงๆบ้านเราก็ตัวนี้เกือบทั้งหมดนะแล้วมาเปลี่ยนกันทีหลัง
ใช่ครับเพราะว่า
ก็คือตอนนั้นภาษีมันถูกหน่อย
ใช่เพราะว่า Supra ไม่เหมือน Skyline Supra เนี่ยจะเทอร์โบไม่เทอร์โบออโต้ไม่ออโต้ manual
เครื่องมันมี
ไม่ใช่คือแพลตฟอร์มเดียวกัน Okay.
เล่น ใช่คือ
เราแค่เอา แพมาเอาเฟืองท้ายมา
ผมได้ UK Spec มาก็320แรงม้าแต่หน้าตาก็อย่างเงี้ย ก็ยังนึกมันไม่เห็นมันจะต่างเลย
แต่จริงๆ UK Spec ของพี่มันข้างในมันจะ luxury กว่ามันจะเป็นหนัง
ใช่หน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึง
พวกนี้เป็นเบาะผ้าคือรุ่นต่ำ
โอ้ ขายไปตอนนั้นขายไป 5,000 บาทตอนนี้เห็นขายกันในเน็ต 40,000 30,000 คือขายแล้วก็อย่างเงี้ยไอ้เฟืองท้ายเนี่ยผมมีเต็ดอยู่นะ
ใช่ครับ
ผมขายไปเท่าไหร่เอง 30,000 บาท เต็ด
ดูพี่บีเฟืองท้ายผม มี4ลูก4เบอร์ บนรถอีกลูกหนึ่งเป็น5เบอร์เนี่ยผมวิ่งที่ไหนกลายเป็นตอนนี้ผมยกเปลี่ยน วันนี้จะวิ่งกับพวก rolling
อ่า
ก็เบอร์หนึ่ง
อ่าฮะ
จะวิ่งกับพวกเด็กๆที่ standing ก็อีกเบอร์หนึ่ง
ยกเข้าไป
ใช่ครับแล้วก็ไม่ยากผมทำเองคนเดียวเลยเมื่อก่อนมองว่ามันยาก
ตัวนี้กี่มาฮะ
ตอนนี้เบาๆอยู่เพราะเครื่องประกอบใหม่ประมาณ torque 900 กว่ามา900 กว่า boost
เดี๋ยวนะ
2 บาร์
หน้าตาเดิมๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ทำอะไรบ้างเนี่ยคุณ
ทุกอย่างเลย
ลูกการข้อครบ
ยันน็อตยันชาร์ปเลยครับแล้วก็ port เทอร์โบด้วยครับ
เทอร์โบ เป็นอะไรฮะเทอร์โบ
เทอร์โบเป็น T51
ตรงรุ่น
ครับ
<laughs> คือ ต้องประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมต้องเป็น T51 คือไม่ก็ T88
ตอนแรกเป็น T88 ครับพอมันเป็น boost แล้วมัน response
อันนี้จะไวถ้าทันรุ่นนะครับเพื่อนๆคือซูเปอร์มันไปมันมาไม่
มันสู้ ball bearing ไม่ได้
T88 ก็51มีแค่นี้ประมาณนี้ประมาณ
ใช่ครับ คือยุคท้ายๆจะเป็น51แล้วแต่ยุคเริ่มต้นที่เป็นยุครุ่งเรืองของซูเปอร์เนี่ยยังไงก็ต้องเป็น T88
เกียร์เป็นเกียร์
ตอนนี้เป็น161 6 speed
6โอ้โห
เป็นเกียร์ minor แล้วครับ แต่เกียร์ผมหลายลูกมาก
เกียร์ พี่หามาลูกเท่าไหร่เนี่ย
โหอย่าให้บอกเลยครับตอนนี้ถ้าบอกแล้วมันเหมือนเราโง่พี่บีตอน100,000ไม่ซื้อ 120,000ไม่ซื้อ 150,000ไม่ซื้อมาซื้อตอน200,000 กว่า
เพื่อนๆฟังไม่ผิดเกียร์ซูเปอร์ที่เป็น6 speed เอาเมื่อก่อนตอนผมเล่นรถอะลูกละ 40,000 ผมด่าเลยว่าแพงมากนู่นนี่นั่น
พอลูกละแสนก็จะกลายเป็นเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ราคาพรรคพวก
เพราะว่าตระกูลเครื่องมันมาเยอะมาก
นึกออกไหม
J2J อะไรมันมาเป็นขบวนแต่เกียร์มันมาไม่กี่รุ่น
ใช่แล้วยิ่งเป็นเกียร์6 speed เนี่ยมันจะมีแค่เทอร์โบ
เทอร์โบ
6 speed เป็นแบบ ไม่ minor แล้วก็ยังเป็นเกียร์6 speed แบบ minor อีก
ต่างกันไหมฮะ
คิดว่า ratio เกียร์6น่าจะต่างกันนิดนึงแล้วก็ body เปลี่ยนไปนิดนึง
นอกนั้นคล้ายๆ
นอกนั้นก็น่าจะคล้ายๆเพราะผมก่อนหน้านี้ผมก็เป็น160ก่อนก็6 speed เหมือนกันแล้วก็พอมาเจอ161ก็เอาอีก
ใครย้ายให้พี่เนี่ยใครยกให้พี่
แล้วก็มาลื้อดูอีก ทำเองหมดเลยครับ
หรือเองหมด
คือแรกๆหลังๆเนี่ยก่อนที่จะมาทำเองเนี่ยผมก็พยายามหาพวกอู่ดังทำแต่ก็ไม่ได้อย่างใจ
ดังจริงแต่มันไม่จบ
จริงๆเขาก็ดังแหละแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เราพี่บีสิ่งที่พี่บีกับผมต้องการเนี่ย
แต่ไม่จบ อืมอืม อืม
เรารู้กันอยู่
อืม
บางทีเขา spoil เราไม่ได้
อืมอืม
คือเราอ่ะมันรู้มาก
เยอะเอาตรงๆเยอะคือรู้หมดอะ
มันรู้มากแล้วมันก็เล่นมาทุกอย่างจนบางทีแบบเฮ้ยไม่ให้อีกนิดนึงซึ่งในรูปแบบอู่ที่เขาทำหากินผมเข้าใจนะว่าเขาจะทำงานแค่ 70%
เออ เขาก็ต้อง เขาต้องเผื่อ
เพื่อที่จะได้เช็คบิลเป็นรอบๆไปเขาจะมาทำให้เรา
อืมอืม
110% แบบที่เราอยากได้ไม่ได้
Okay.
ผมมาคิดไปคิดมาแล้วก็ลองใส่ห้อยดูแล้วก็ลองพยายามดูเพราะว่า ผมไม่มีประสบการณ์ดีกว่า รถยนต์ผมทำมอไซค์มา
ผมงงนิดนึง นี่มันคือบ้านคนอาศัยใช่ไหมที่มีห้อยเนี่ย
ใช่ครับ ผมทุกวันนี้ยังต้องคอยเถียงพวกแก๊ปพวกลาลามูฟที่มา บ้านพี่เป็นอูเหรอ
คือเมื่อก่อนเนี่ย ที่นี่เป็นเหมือน shop มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ มีแต่มอเตอร์ไซค์
shop ซุปเปอร์ไบค์เอาตรงๆนะ มีทุกเวอร์ชั่นคือแบบให้เลือกสรร
มีทุกซีรีส์ดีกว่า เพราะว่าช่วงนั้นก็เอาเรื่องอยู่
แล้วก็ อันนี้โฆษณาให้นิดนึงกับตังก็ไม่ได้นะแต่พูดความจริงแบมโบอยู่ที่นี่โอ้โหแบบคือ
ผมยังเป็นคนเดียวที่ทำยอดสูงสุดอยู่ ผมเป็นเจ้าเดียวที่ทำตัวเลขได้สูงสุดอยู่ปี
แบมโบของมอเตอร์ไซค์ประเทศไทย
หนึ่งตอนนั้นขาย8หลักครับ ไม่ใช่7หลัก ยังยอดสูงสุดอยู่
นะครับ คือถือว่าถ้าแบมโบที่นี่ไม่มี ไม่ต้องไปหาที่อื่นคือที่นี่มาครบวงประชุมมา
โอ้แบมสมัยแบมโบนะพี่บี 4-5 ทุ่มนะรถเต็มซอยเลย พวกพ่อค้า มารอผมกลับบ้าน
ตัด ใช่ใช่ใช่คือเป็นเขาเรียกอะไรแทบไม่ได้ขายปลีกนะของพี่เองเนี่ยมันกลายเป็นพ่อค้ามาตัดเยอะมาก
มารอขอแบ่ง ปีกเนี่ยกลายเป็นว่าอย่าเรียกว่าขายเลยต้องคอยแอบซ่อนเอาไว้พวกร้านเล็กๆที่เราพอจะชอบนิสัยเขาเราต้องคอยซ่อนเอาไว้เพื่อให้เขามีขาย นอกนั้นจะเป็นพ่อค้ามาจอดรอหมดเลย5 ทุ่มเที่ยงคืน
เมื่อก่อนเพื่อนๆถ้าติดตามผมจะรู้ว่าผมเป็นเจ้าของหนังสือ Race Bike แล้วก็ที่เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรแหล่งข้อมูลแหล่งเขาเรียกทรัพยากร ทุกอย่าง <laughs> เล่าวีรกรรมนิดนึง
ลุงลังที่นี่จะเป็นที่ที่ลุงลังมาก
ลงรัง <laughs> ได้ข่าวอันนี้อ่านหนังสือพิมพ์เจอเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นแชมป์หลายๆสนามบางฤดูกาลเป็นแชมป์ประเทศไทย
ครับ
ฤดูกาลเป็นแชมป์นู่นแชมป์นี่เยอะมาก
ใช่ครับ เยอะเยอะคือมีอยู่ช่วงชีวิต
แข่งเป็นจริงเป็นจังไหมแข่งเป็นจริงเป็นจัง
มันใช้คำว่าแข่งเป็นจริงเป็นจังไม่ได้พี่บีแข่งมาทั้งชีวิตดีกว่า ผมไม่ทำอะไรเลย
อืมอืม
ผมไม่ประกอบอาชีพอะไรเลย พี่บีก็เห็นอยู่ผมทำแค่แบมโบ
อืมอืม
แล้วก็คอยเป็นแหล่งข่าวให้พี่
อืมเป็นสาย
<laughs> คอยชี้เป้าให้พี่
<laughs> วีรกรรมเยอะเนี่ยออกทีวีได้บอกว่าวีรกรรมไปนั่งหลับร้านกาแฟเนี่ย
ใช่แล้วก็ยังมีไปลุงลังร้านกาแฟ ตอนนั้นร้านกาแฟไม่ได้จะทำเพราะว่าอยากจะมีรายได้อะไร
อืมอืม
อยากจะให้มีที่แค่
อืมอืม ที่นั่งคุย
พวกเรามานั่งคุยกัน
ได้ถ้วยไปทั้งหมดกี่ใบจำได้ไหม
โอ้ไม่ได้ครับพี่บีเป็น หลักร้อยดีกว่า ทั้งอยู่ที่ผมตอนนี้ทั้งอยู่ที่ เพื่อนร่วมทีมทั้งอยู่ที่ผู้สนับสนุนเนี่ย ตอนนี้ทุกคนกำลังจะให้คืนผมหมดแล้วเพราะว่าที่ราชบุรีเนี่ยตอนนี้ผมจะทำเป็นแกลเลอรี่ของผม
อืมอืมอืม
ว่าเราอดีตเราเป็นอะไรเราก็จะทำเป็นแกลเลอรี่แล้วเราก็จะเอาของพวกนี้มา
เป็นคนที่ซีเรียสเรื่องถ้วยรางวัลด้วยใช่ไหมฮะ
ซีเรียสไม่ซีเรียสพี่บีผมแข่งรถมาทั้งชีวิตมีแค่ครั้งแรกที่ลง track ครั้งแรกในชีวิต
อืม
วันแรกไม่ได้ถ้วยพอวันที่2 heat 2ผมได้ถ้วยแล้วก็ไม่เคยไม่ได้
คือส่วนใหญ่ก็คือแข่งเป็นซูเปอร์ไบค์
ใช่ครับ
ก็คือตั้งพัฒนาขึ้นมาจน รุ่นสุดท้ายที่แข่ง
ก็เป็น ซูเปอร์ไบค์พัน
ก็คือตัวท็อปสุดละ
เป็นรุ่นใหญ่สุด
ท็อปสุดเพราะว่าเมื่อก่อนก็แต่ยิงรถที่พี่เอกขี่เนี่ยเอาตรงๆนะเพื่อนๆคือมันเหมือนสู้เขาไม่ได้อะหมายถึงว่าตัวรถนะสมัยก่อนอะ
ณเวลานั้น คือผมเองอะชอบวิถีมวยรอง
เพราะคือเป็นเหมือนกับสปอนเซอร์ตัวเองก็เยอะ
คือด้วยหนึ่งเราจ่ายค่าใช้จ่ายเองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะฟุ่มเฟือยได้พี่บีคนอื่นเขาใช้รถคาราลากันแน่นอนเขาก็วิ่ง
อืม อืมอืม ใช่ใช่ใช่คือ
hot lap กันดีๆใช่ไอเราพยายามเอารถที่เราคิดว่ามูลค่ามันต่ำที่สุดแล้วก็มันไม่ได้ซีเรียสอะไรว่าถ้ามันจะอุบัติเหตุหรือเสียหายลองเอามาทำดูด้วยที่เราเป็นคนชอบทำพี่บี
เขาเรียกโดนขี่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว อืมอืม
ลองไปวิ่งดูกลับมาทำลองไปวิ่งดูมันดีขึ้นไหมมันเริ่มมีทรงขึ้นไหม
แล้วทีมนี้ก็คนน้อยด้วยน้อยกว่าชาวบ้านเขาด้วยไปไหนก็เอาตรงๆก็คือน้อยอ่ะ
ห่วย ใช่ น้อยเพราะว่าผมเองยันเอายางออกจากล้อแม็กอะจนวันสุดท้ายที่ผมเลิกแข่งวันที่มีบุตรเนี่ยมีลูกเนี่ยผมก็ยังงัดเองผมไม่
อืม
เคยไว้ใจใครเพราะผมเคยไว้ใจแล้วไงพี่บี
ก็คือทำเองมาตลอด อืม
พอไว้ใจแล้วพี่บีมันต้องเคยเจอเราบางทีแบบเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ได้ข่าวขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งประจำ
นั่นแหละมันก็จนกลายเป็นที่มาหาว่าผมเป็นมาเฟียดูคาตี้
สนิทกันนั้นคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันมากี่ปีแล้วเป็น10แล้วไหม
โอ้เป็น10แล้วพี่บี
มีรถมาถอยชนปุ้งชนบ้านถอยเลย
เขาตั้งใจถอยชนแหละจริงๆผมเป็นคนไม่มีเรื่องกับใครง่ายๆหรอก
แล้วพี่เอ็กซ์เขาเป็นคนที่ไม่สู้คนทางนั้นมาสองเขาต่อยสลบคู่เลย
ผมเอาอาวุธของเขาเขามา2คนแล้วเขาใช้ไอ้แป๊บ
อ่าอ่า
ที่งัดแม่แรงไม่ใช่แป๊บแบบขำๆนะเป็นแป๊บงัดแม่แรง2คนมาด้วยแป๊บผมก็แบบ
อ่าอ่า อ่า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 
มันต้องสู้แล้วล่ะ
อืม
แล้วบังเอิญเขาตีผมได้ประมาณทีเดียวแป๊บมาอยู่กับผม
หลังจากนั้นก็ลุยกัน
ผมก็แจกจ่ายให้ทั้ง2คนนะคนหนึ่งเขาก็วิ่งไปปากซอยคนหนึ่งก็อยู่ตรงนี้แล้วสุดท้ายก็จบที่บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกกล่าวหาว่า
โรงพัก เป็นมาเฟีย
พยายามฆ่า
เป็นมาเฟีย
และภาพมันก็เลยเปลี่ยนว่าเด็กมันก็ หาว่าเราแบบ
จริงๆจริงๆเคสนั้นคืออยู่ในเหตุการณ์ผมอยู่ในหมายถึงว่าอยู่ใน story นะไม่ได้มาได้ตีกับพี่แต่ก็คือรู้เรื่องทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเอาตรงๆก็คือ เราก็ไม่ได้ไปหาเรื่องใครแต่นี่มาถึงบ้านเลย
ใช่พี่บีต้องอยู่อยู่แล้วในเหตุการณ์เนี้ยเพราะว่าวันนั้นถ้าไม่มีพี่บีเนี่ยวันนั้นผมก็สู้เหนื่อยนะเพราะว่าพี่บีพยายามฆ่า
<laughs> อยู่ อืม
บาดเจ็บสาหัสและเรื่องออกสื่อ
ออกทุกคือออกทุกช่องทางออกทุกช่องทางแต่ด้วยความเป็นเพื่อนกัน
นึกออกไหม มัน เราเลี้ยวไม่ได้
เราก็ต้อง take care กันเพื่อให้เขาเรียกให้มันผ่านไปได้แต่นั่นก็เป็น10
เราก็ต้องสู้
ปีนะ
ใช่ครับ
ได้ข่าวตอนนี้เห็นพี่เอกทางทีวีเยอะมากรายการกับคุณอะไรนะคุณทิน
ได้ของเรา ทินคุณเทนโชคกมลกิจช่อง 7ใช่ครับ
ถกไม่เถียง เข้าไปยืนบอกว่าคือเป็นคนคอยช่วยเป็น consult ในรายการ
ก็ถ้าเข้าใจง่ายๆเหมือนเราแบบไปคอยอธิบายในเรื่องของยานยนต์
ไม่ใช่กูรูนะเป็นกูรู้ เพราะอะไรปะคือเข้าไปไม่
ผมไม่มีโปรไฟล์
มีสปอนเซอร์ติดตัวเพราะฉะนั้นพูดยังไงก็ได้ชัดเจน
ใช่ครับ
ตรงไปตรงมาเชื่อว่าพิธีกรอย่างทินน่าจะชอบแบบนี้มากกว่าแบบ
ใช่เขาชอบว่าผมเลียวไงเพราะว่าผมเองอ่ะอยู่ตรงนั้นผมก็จะบอกว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญผมเป็นผู้ที่ถูกกระทำดีกว่า คือพี่บีเล่นมาก็รู้โมไซค์เราโดนอะไรมาเรือเราโดนอะไรมานึกออกไหมรถยนต์เราโดนอะไรมาจน
โดนไปเท่าไหร่โดนไปเท่าไหร่
เราเก็บข้อมูลไว้ทุกอย่างหมดแล้วว่ามันประมาณเนี้ย มันจนกลายเป็นเราเป็นผู้เชี่ยวชาญไปแล้วว่าถ้ารุ่นต่อไปจะทำรถยนต์พันม้า
อืม
หรือจะทำเรือที่อยากวิ่ง100 กิโลเมตรใช้งบเท่าไหร่
จริงๆก็คือโดนจนเจ็บโดนจนเก่ง
โอ้โหโดนจนถ้าเรียกว่าหยาบๆคือโดนจนหมดตัวดีกว่า
เพราะบนเนี้ยเนี่ยบนหัวผมเนี่ยน่าจะเป็น 190E
ใช่ครับ
ที่แพงที่สุดในประเทศ
4 คันนี้คือผมซื้อรถ4 คันพี่ปีแล้วก็เอามาสวอปกันเลือกอะไรที่
<laughs> ทุกอย่าง เออ ซึ่งผมงงมากอันนี้เป็นพี่มาจากไอเดียอะไรเพราะจริงๆมันไม่ใช่ body ที่แบบเขาเรียกทำราคาได้หรืออะไรเลยคือ
ใช่จริงๆมันไม่ได้อยู่ในแนวผมด้วยเพราะแนวผมมันไม่ใช่รถหรูเรื่องเลยมันสตาร์ทมาจากรุ่นน้องเขาจอดอยู่แล้วผมก็
อืม
มองทรงมันก็โอเคผมก็ถามซื้อกะว่าถ้าเขาบอกเราแพงเราก็จะไม่ซื้อ
อืมอืม
วันนั้นเขาบอกพี่อยากได้เอาไปเถอะ
ยกให้
เขาให้ฟรี
แล้วตอนนี้มันเท่ากับกี่คันแล้วเนี่ย
แล้วก็พอไอ้คันที่ให้ฟรีมานะคือคันที่1แล้วผมซื้อมาอีก3
อ่า
คัน
เพื่อ
เพื่อเอามาย้ำแหละถ้าภาษาเราอะไม่แปลกหรอกพี่บีคนบ้าคนเยอะแยะที่เป็นแบบที่ผมเป็น
มาต่อ อืม เพราะนี่มองไปโอ้โหแบบคือ น้ำมันสักหยดยังไม่มีเลยคือ
ใช่ครับแล้วผมจะเลือกคันที่แบบใต้ท้องยังไม่มีรอยแม่แรงแบบเสียวๆอะ รอยพวกเฮียหำช่างหำ ที่ขึ้นไม่ดู
นี่คือเดิมหมดเดิมหมดเลยใช่ป่ะ
เดิมหมดครับสีเดิมภายในเดิมรถคันนี้ไม่รีโซเลย
อืม
เป็นรถที่แบบเหมือนสภาพ
ไม่ restore เลยคือเปลี่ยนทุกชิ้น
ก็เปลี่ยนจากเอาจากเบาะจากคันรถที่ไม่จอดตากแดดมาอะไรอย่างเงี้ยเครื่องยนต์เอาจากคันที่กิโลน้อยมา
อืมอืมอืม อืม
เฟืองท้ายก็เอาจากที่ไม่เยอะไม่ซึมมา
ถามจริงเหรอว่าพี่ได้ขี่มั้งไหมคันนี้ขับได้ขับบ้างไหม
ไม่ขี่เลยแบตหมดหม้อเลยภาษาชาวบ้าน
เออแล้วก็อยู่บนห้อยเออ
เนี่ยสายชาร์จยังชาร์จแล้วชาร์จก็ชาร์จอีก
คาห้อย คาห้อยไว้
ชาร์จก็ไม่ได้ขี่ใช่ครับ
แล้วซูเปอร์ได้ขับมั้งไหมฮะ
ก็ไม่ได้ขับเหมือนกัน
แรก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 ก็จะดู
แรกแรกแรกมันต้องขับบ่อยเพราะว่าเปลี่ยนนั่นก็ต้องลองเปลี่ยนนี่ก็ต้องลองเปลี่ยนนู่นก็ต้องลอง
เออ อืม แล้วมันเป็นรถประมาณตะกี้แปะบอก800ม้า
900 กว่าครับ
900ม้า ถามนิดนึงอย่างผมเนี่ยตอนที่ซูเปอร์ผมเนี่ยอันนั้นคือ max ละคือพัน หลังจากนั้นก็ต้องมาทอนให้เหลือ800เพราะว่าผมสนิทกับสไลด์แล้วคือสนิท
อ๋อ
คันนี้สนิทกับสไลด์บ้างไหมหรือว่าจบแล้วไม่มี
ช่วงแรกๆที่ให้พวกอู่เซเลบทำอ่ะก็ซีเลย
อืมอืมอ่า
รถสไลด์เจอเรานี่ยกมือไหว้เลย
อืมเหมือนกัน
พี่อีกแล้วเหรอ
ตอนนั้นจัดแข่งอยู่คลองห้าขับซูเปอร์ไปเออเออพอขึ้น200เออปุ้งสไลด์ แล้วก็บ่อยมาก
ครับ
ไปไม่ถึงสนามกลับไม่ถึงบ้าน
อ่า
เพราะมันพอถึงพันเนี่ย
ใช่ครับมันเหมือนทุกอย่างมันพร้อมพีชีพแล้วเพราะมันพีคมากบูธมันเยอะ
มันพร้อมพีชีพ แล้วตัวนี้ตอนนี้ นิ่งเลยไหมหรือว่า
ตอนนี้นิ่งครับเพราะว่าพอเรามาทำเองพี่บีมันต้องทำใหม่หมดทุกอย่างเลยมันจะมาเอาไอ้นู่นใหม่ไอ้นี่พอใช้ได้ผสมกันไม่ได้ เพราะมันเป็นรถ step เนี้ยถ้าเรา จะไม่หวังใช้บริการรถสไลด์นะเพราะเครื่องยนต์ที่ผมมาประกอบเองเนี่ยมันใหม่หมดยันน็อตชาร์ปข้อลูก ก้าน ฝาสูบ
อืม
วาล์วคือทุกอย่าง 100% หมด
กล่องตัวนี้เป็นอะไรลืมถามฮะ
ตอนนี้ก็ยังตรงยุครถอยู่ครับเป็นเอฟคอน 3 จุด
Epcon Vipo 3.2ป่ะ
เป็นทองอ่ะผมไม่แน่ใจว่า
3.2 จะอะไร
จุด2 หรือจุด3ไม่แน่ใจ
0.2.3คือนี่เอาตรงรุ่นหมด
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ผมว่ามันดีนะมันเหมือนกับมันค่อนข้างอึดนะพอเราใช้งานแล้วรู้สึกว่ามัน
คือซูเปอร์มันเป็นรถที่ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์อะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กล่องที่มันดีไปกว่านี้เพราะไอ้กล่องที่ดีไปกว่านี้ไอ้ฟังก์ชันอ่ะเราก็ไม่ได้ใช้
อืม ปกติคนที่ทำ Supra มาขนาดนี้จะแบบชุด part นี่จะต้องอลังการทำไมพี่เน้นแบบเดิมๆดูเรียบๆ
โอ้โหพี่ดูหนังหน้าผมเนี่ย คือเราอายุเยอะแล้วพี่บี
โอ้โหจ้า <laughs> จ้า
จะให้เราไปเฟี้ยวฟ้าวแบบ
จ้า
ไปขับรถแบบ part ของสำนักนั้นสำนักนี้ไม่รู้นะเราก็กลัวว่ามุมมองคนจะมองว่าไม่เอารถลูกมาขับเปล่า
เพื่อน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 ฟังนะดูดีๆดูเป็นคนสมถะ ยัดซ่อมยันโชคโมยันโชคจริงไหม
ใช่ครับโช้คเนี่ยยันเรียงชิมเลยดีกว่าไม่ใช่รื้อมาเปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมันนะผมเรียงชิมแล้วก็เลื
เรียงชิมเลือก
อก port ลูกสูบทำ port ลูกสูบโช้คอัพเพื่อให้เหมาะกับตัวเราเพราะว่าบางทีจากสำนักเนี่ยเขา
อืม
spoil แค่ drift action spoil แค่ circuit action
อืมอืม อืมอืมอืมคือ
แต่เราเนี่ยมัน street action
เขาก็จะมีรุ่นมีให้เลือกเลยว่าจะอะไร
แต่เราเนี่ยมัน street action แล้ว action เรามันพันม้าพี่บีมันก็
ว้าว
request เขาไม่ได้
ขวางไหมคันนี้ยังขวางไหมออกขวางไหม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาทำ ไม่และแรกๆถ้าเป็นเฟืองท้ายอัตราทดสูงสูงเกียร์3ยังขวาง เกียร์ 3 boost มาก็ยังตูดออกอยู่
แล้วนี่พี่ ใช้เต็ดเท่าไหร่เต็ดเบอร์อะไรตอนนี้
ตอนนี้เป็นโรงงานครับ
อืม
ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องขวางเรื่องตูดออกเพราะว่าผมใช้อัตราทดต่ำเฟืองท้ายผมตอนนี้เป็น 3.2 เท่ากับพวกรถยุโรปเลย
อืมอืม
ท้ายเน้น top speed อย่างเดียวเน้น rolling ครับไม่เน้น standing
เวลาเลี้ยวนี่ก๊อกก๊อกไหมไม่ก๊อก
ไม่ก๊อกครับไม่ก๊อกไอ้ก๊อกนั่นผมก็ไม่เอาสงสารช่วงล่าง
ไม่ก๊อกเลย อืม คือจริงๆอะผมประทับใจมากไฟนี่ใหม่กริบเลย
ใช่ครับไฟยังมีใหม่ใช่ครับ
หน้าหลังเบิกใหม่ ใช่ไหมเป็นนี่น่าจะเป็นตัวใหม่และตัว
ใช่เป็น minor ครับหน้าหลัง minor หมด
ไมเนอร์ตัวล่าสุด ใช่ไหม
คือถ้าซื้อใหม่แล้วก็ซื้อ minor ไปเลย เพราะว่าไม่ minor มันไม่สวย
ไฟเท่าไหร่พี่เอก
ไฟตอนนั้นผมน่าจะไฟท้ายประมาณ 20,000 บวกลบเนี่ยผมจำไม่ได้ไฟหน้าก็กลมๆ
ไฟท้าย
40,000 ไฟหน้า
ไฟรถคู่ชุดแม่ง60,000
ก็ยังถูกนะพี่บีสกายไลน์ไฟหน้าคู่เดียวเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
แสน ใช่ไหม
เพราะจริงๆเนี่ยปกติมันจะขี้เหร่ตรงไฟท้ายเนี่ยส่วนใหญ่
ใช่ครับเพราะว่าเป็นลายงาเป็นเหลืองก็สุดท้ายก็ต้องจบที่ซื้อใหม่พยายามรอมือสองสวยๆรอไปเถอะครับ
จะแบบจะเริ่ม เป็นลาย ผมถามนิดนึงเบ็ดเสร็จรู้ไหมว่าหมดไหมอะไรคันนี้ ออกทีวีนะเมียฟาดูอยู่ด้วยออกทีวีนะเมียดูอยู่ด้วย
ผมล่าสุดเนี่ยผมกดเครื่องคิดเลขดูผมคิดว่าการทำเครื่องยนต์ใหม่เฉพาะเครื่องยนต์นะเกียร์คลัตช์ไม่เกี่ยว
อืมอืม
ผมกะว่าประมาณ 500,000 บานก็ 700,000 ผมกดเครื่องคิดเลขมา
อืม
700,000 แล้วมันยังไม่ครบทุกรายการเลยผมพอ
<laughs>
เข้าใจว่า7หลัก <laughs> ผมพอที่พอ 700,000 แล้วกูไม่คิดต่อดีกว่าพอคิดต่อแล้วเดี๋ยวมันคิดมาเฉพาะเครื่องยนต์
นี่เฉพาะเครื่อง ยังไม่รวม body
ไม่เกี่ยวกับเกียร์คลัตช์อะไรพวกนี้มันเหมือนขึ้นหลังเสือพี่บีพอเราลูกสูบเรารับ
part
boost ได้เยอะหัวฉีดเราซีซีเยอะเทอร์โบเราทำลมได้เยอะ
หัวฉีดเท่าไหร่ครับเนี่ย
พันครับ
หัวฉีดคืนนี้เต็ม max หมดแล้ว
ตอนนี้จริงๆมันน่าจะยังไปได้อีกนิดนึงแล้วเครื่องยนต์ผมอะจริงๆแล้วมันก็ 1,200 1,300 สบายๆนะแต่หัวฉีดอาจจะเป็นสัก
ลูกพี่ขยับไหม
1,800 ขยับครับเป็น87แล้วก็กำลังอัดเพิ่ม
87 แคม
แคม280
280นี่ก็เต็มหมดแล้วนะหอบไหมเวลาเดินหอบไหมคันนี้
ก็วิ่งช้าๆเบรกเนี่ยก็แทบเบรก2เท้าแล้วครับแวกกัมไม่มี
<laughs>
<laughs> เบรกเหมือนโกคาร์ทแต่ช้าๆวิ่งช้าๆถ้าวิ่งเร็วๆมี
ค่อย
engine brake มี RPM ดึง
ช่วย
โอเคแล้วก็ทำงานปกติ
อันนั้นอยู่ได้คือชาวบ้านขับไม่ได้ตรงๆ
ถ้าชาวบ้านขับผมว่าเขาคงให้กล้วยเรา
มันดูเถื่อนๆหน่อยปะ
ก็พอแคมมันองศาเยอะมันรอบมันไม่นิ่งอยู่แล้วครับมันก็จะกระพือ
เมื่อก่อนตอนที่ผมใช้เนี่ยให้ฝรั่งมาทำให้ทำเกียร์โต้ซิ่งอะนะเวลาจอดติดไฟแดงอะจำได้เลยมัน
อ๋อ อ๋อธรรมดาครับเพราะ
<laughs> คันนี้เป็นไหม
แคมองศาเป็นครับ
หอบเหมือนกัน
หอบเหมือนกัน
ใช่ไหมคือถ้าไม่หอบนี่ไม่ใช่ซูเปอร์
ถ้าไม่หอบแสดงว่าไม่มีแคม
ไม่มีแคม <laughs> ข้างๆผมมีมินิจอดอยู่ด้วย
<laughs> ครับ
ทำด้วยเหรอมินิ
ก็พอซื้อมาแล้วก็ ต้องทำอ่ะเพราะว่าเราเคยถามพวกอู่ที่เขาทำแล้วบางเคสที่เราเป็นอย่างเงี้ยบางทีให้เขาตีราคามาโอ้โห
อืม
ท่วมรถ
อืม
ลองทำเองดีกว่าเราก็มีเซียงกงที่รู้จักกันที่เขาทำมินิมาเยอะๆบางทีเขาก็ให้นู่นให้นี่มาในราคาที่แบบว่าใช้ไม่ได้ก็เอามาคืนนะ
อืมอืมอืม
เอาเครื่องผมก็ยกเองเกียร์ผมก็ยกเองช่วงลงช่วงล่างอะไรก็ทำเอง
ใครสอนพี่เอ็กซ์ยกเครื่องคนนี้
ผมเป็นคนที่สอนไม่ได้พี่บีสมองผมไม่ค่อยดีคือผมในความจำผมน้อย
อืม อืมอืม
ทุกอย่างผมหน้างานหมด ไม่ว่าจะยิงนกตกปลาเนี่ยผมทุกอย่าง
ดูของเขาที่เขาทำมา
คือเราเอาตรงนี้เลย เริ่มตรงนี้แล้วก็ผิดตรงนี้แล้วก็วิวัฒนาการจากสิ่งที่ผิดไปในสิ่งที่ถูกผมแนวแบบนี้
หลักการเหมือนกันไหมรถแต่ละยี่ห้อคล้ายๆกันไหม
เหมือนกันครับจริงๆแล้วรถเรือเครื่องบินพี่บีนึกออกไหมน้ำมันไม่มาไฟไม่มามันก็ไม่หมุนง่าย
เจ็บเหมือนกันพูดถึงรถเรือนี่คือว่า
ๆโอ้เจ็บทุกอย่างดีกว่าพี่มัน
เพราะนี่ก็เรือเหมือนกันเรือจนแบบ
ไม่เจ็บมันไม่ฉลาด
จริงไหมที่บอกว่าพอจบจากรถมันต้องไปเรือต่อ
ตามวัย
ตามวัย
มันไปฮาร์เลย์ก่อน
<laughs> สะเทือนใจ
<laughs> มือไม้สั่นวันขับฮาร์เลย์ไปก่อน
คือ บางคนถามผมทำไมเลิกฮาร์เลย์ไอ้ที่นิ้วแบบมัน
ไอ้พาร์กินสันนะครับไอ้ที่
คือนิ้วมันแบบบีบไม่ได้มันแบบมัน
อ๋อเหมือนอ่อนแรง
อะไรประมาณนี้เพราะอะไร
เส้นประสาทอ่อนแรง
หมอถามว่าทำอะไรบอกขับฮาร์เลย์หมอหัวเราะมันจะ
ใช่ผมก็เลิกขับเพราะว่าไอ้กระดูกก้นกบมั้ง มันชาเพราะว่าฮาร์เลย์เนี่ยน้ำหนักมันไม่ได้ลงที่เท้าเหมือนขี่ม้า
อืม
น้ำหนักมันลงที่ก้น